คุณอาหารปลาดุกพวกนี้แม่กุล จอย
เบิ่งว่าเขาจะเฮ็ดอิหยัง ทำอะไรอะ อะ <laughs> หนูทำอะไร ทำอะไรอาหลง อาหลงครับ อาหลงทำอะไรเหรอ อาหลงครับ อาหลง อาหลงทำอะไรเหรอครับ อาหลง อาหลงครับ ทำอะไรเหรอครับ อหย่างมันอยู่ในนี่ลูก อะไรอยู่ในนี้ อะไรอยู่ในนี้เนี่ย อะไรอยู่ในนี้ อะไรอยู่ในนี้ครับ อะไรอยู่ในนี้ครับ อะไรอยู่ในนี้ครับหลง จักมาหาอีหยัง จากตัวนิดเดียว ตอนนี้ตัวเท่าลูกคนแล้วเนี่ย ตัวเท่าลูกคนแล้ว หาอย่างเนี่ย เขาหาอะไรเอ่ย เขาหาอะไรครับ เขาหาอะไร อาหลงหาอะไรครับลูก อาหลงหาอะไร เฮ้ย ออก เอามือออกมาได้นะแม่ นั่นน่ะ ความฉลาดของมัน <laughs> ใจถ้าว่ามัน ถ้าว่ายืนได้นี่ก็สิแบบว่าเอาสองมือทางนั้นเด้ พุ้นน่ะ ความฉลาดของเขา พุ้นน่ะ เอ๊ะ จักมันเคลียร์อีหยัง อีหยังล่ะลูก อีหยังล่ะ อีหยังอ่ะ อีหยังเดี๋ยวนี้ อีหยังอยู่ในนี่ ก็บ่มีอีหยังเด้ล่ะ ไม่เห็นมีอีหยังเลย อีหยังน่ะ ลุ้นกับน้อง ลุ้นกับน้องหลงนะคะ ว่าเขาหาหยังคือบ่เห็นมี หาใหญ่เลย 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 อันนี้ของหลงไหมเนี่ย อันนี้อาหารหลงไหมครับเนี่ย หรือปลาทู โอ้ย พอเขามาแล่น แล่นตามพอ